โครงการอุตรดิตถ์ซ่อมบ้านให้กลุ่มเปราะบาง หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง หลัง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ
การ ก่อสร้างบ้านให้แก่ผู้เปราะบางในโครงการซ่อมบ้านเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับในที่ชื่อว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง หลัง ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ การที่จังหวัดอุตรดิตถ์สามารถบูรณาการข้อมูล เกี่ยวกับกลุ่มครัวเรือนเปราะบางหรือผู้ยากไร้ทำให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความรวดเร็ว
ประเด็นการพัฒนาที่หนึ่ง เสริมสร้างบ้านเมืองให้น่าอยู่สร้างชุมชนและครอบครัวเข้มแข็งเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน จังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการบูรณาการข้อมูลร่วมกันจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้แก่หนึ่งฐานข้อมูลครัวเรือนเปราะบาง เอ็ม เอส โอ Logbook หรือ ระบบสมุดพกครอบครัวอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สอง ฐานข้อมูล ที พี แมป ซึ่งใช้จัดเก็บปัญหาความยากจนในระดับบุคคลครัวเรือนชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สาม ฐานข้อมูลไทย คิว เอ็ม เป็นเครื่องแก้ไขปัญหารายครัวเรือนแบบพุ่งเป้า กรมการปกครอง สี่ ฐานข้อมูลจากขบวนองค์กรชุมชนตำบลในระดับพื้นที่ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน พอช ในการค้นหากลุ่มเป้าหมายคนพิการผู้สูงอายุและคนยากไร้ที่เป็นกลุ่มคนเปราะบางประสบปัญหาความยากจนรายได้น้อยไม่แน่นอน มีที่อยู่อาศัยสภาพไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย และไม่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต จากข้อมูล เอ็ม เอส โอ Logbook มีประชากรที่อยู่ในระบบทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน จำนวน เก้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสองศูนย์ ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในอุตรดิตถ์ โดยมีความเดือดร้อนในมิติด้านความเป็นอยู่ จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ขับเคลื่อนโครงการ ชาวอุตรดิตถ์ รวมใจซ่อมสร้างบ้าน หกร้อยสิบ หลังเพื่อผู้ยากไร้ ในพื้นที่ เก้า อำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์ประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรมจำนวน หกร้อยห้าสิบเก้า หลัง งบประมาณทั้งสิ้น สิบหกล้านแปดแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ด บาท เกินเป้าหมายที่กำหนดไว้จำนวน สี่สิบเก้า หลัง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยแปด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ขับเคลื่อนโครงการ อุตรดิตถ์ซ่อมบ้านให้กลุ่มเปราะบาง หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง หลังเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หลังงบประมาณทั้งสิ้น สามสิบเจ็ดล้านสองแสน เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท เกินเป้าหมายที่กำหนดไว้จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบแปด หลังคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านกลุ่มเปราะบางไปแล้ว จำนวนทั้งสิ้น สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า หลังคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่เก้า ของกลุ่มเปราะบางที่มีความเดือดร้อนในมิติด้านความเป็นอยู่ โครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จขึ้นได้จากความร่วมมือของหน่วยงานทั้งภาคราชการ ท้องถิ่น ท้องที่ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนจิตอาสารวมถึงกลุ่มเครือข่ายอาสาสมัครต่างๆ โดยมีกลไกในการขับเคลื่อนภายใต้ศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ ซี เอส อาร์ จังหวัดอุตรดิตถ์เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย สนับสนุนการซ่อมแซมปรับปรุงและก่อสร้างที่อยู่อาศัยให้แก่กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ทั้ง เก้า อำเภอ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์เป้าหมาย สองร้อยห้าสิบสอง หลัง งบประมาณ เก้าล้านหกแสน บาท สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์เป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังงบประมาณ ยี่สิบสี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นสามพัน บาท สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์เป้าหมาย สามสิบห้า หลัง งบประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ บาท องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เป้าหมาย หกสิบสอง หลัง งบประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เป้าหมาย หนึ่ง หลัง ระดมทุนงบประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท การระดมทุน ซี เอส อาร์ จากมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า กอรมน จังหวัดอุตรดิตถ์เครือข่ายธุรกิจบิสคลับจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ปรึกษาอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดในอำเภอทุกอำเภอ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สภาอุตสาหกรรมจังหวัด วัดดอยท่าเสา กลุ่มสหายสายบุญ โรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์ มูลนิธิสุพนิมิตร และกลุ่มนักธุรกิจจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไม่ขอเอ่ยนาม รวมถึงภาคประชาชน ทั้งภายในจังหวัดและภายนอกจังหวัดเป้าหมาย ห้าสิบ หลังงบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ภายใต้การนำองค์กรในการขับเคลื่อนประเด็นการพัฒนาที่หนึ่ง เสริมสร้างบ้านเมืองให้น่าอยู่สร้างชุมชน และครอบครัวเข้มแข็ง เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ของนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุตรดิตถ์มีการซ่อมแซมบ้านครอบคลุมพื้นที่ทั้ง เก้า อำเภอโดยเป็นบ้านผู้สูงอายุ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด หลัง บ้านคนพิการ สองร้อยหกสิบ หลัง และบ้านผู้ยากไร้ ห้าร้อยหกสิบเก้า หลัง รวมทั้งยังได้มีการวางแผนในการซ่อมแซมบ้านกลุ่มคนเปราะบางที่ยังได้รับความเดือดร้อนในมิติด้านความเป็นอยู่ให้ครบตามเป้าหมายในปีงบประมาณต่อๆไป